OPERATION ่นบิสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุดงาดำทุ่เหลืองฝรั่งและบัวบกวันนี้คุณบิมแล้วหรือยังเดิมเป็นนักกีฬาแบดมินตันครับะะเป็นนักกีฬาแบดมินตันระดับไหนครับก็ที่ทำงานผมจะได้แชมป์ตลอดทุก ทุกปีทำงานกันกี่คนฮะของรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนะโอ้ใหญ่ให่ไม่ใช่องค์กรสองคนแบบมุณน้้นผมเป็นรถเข็นบริษัทผมมีสองคนก็เลยเกือบเกือบงานรัฐวิสาหกิจครับผมเกือบเกือบสามสิบล้านะครับแข่งกันทุกปีแล้วก็แข่งปี่งสองครั้งอ่ะมีกระทรวงด้วยแล้วก็รัฐวิสาหกิจด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเจ็บนี่คือข้อไหนฮะ ผมจะเป็นใต้ใต้ล่องเนี่ยใต้ล่องขาเนี่ยข้อพับครับตามข้อพับแล้วก็จะตึงตรงน่องนี่หน่อยอ่าฮะตอนแรกก็คิดว่าเราเล่นเกินไปหรือเปล่าเล่นมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ได้คิดเลยตอนนั้นมันยังฟิตอยู่คล้ายๆยังฟิตอยู่นะก็ยังทานยาแก้ปวดอะไรไปบ้างนิดหน่อยก็ยังโอเคแล้วแล้วมาทราบว่าเป็นข้ออักเสบเพราะใครบอก มันอาการมันเกิดขึ้นจากตรงกระตุ่มเนี่ยนะฮะมันบวมขึ้นมาเลยโดยที่ผมไม่ทราบเลยว่ามันบวมขึ้นมาได้ยังไงที่ข้อเท้าก่อนนะฮะตรงตรงตรงด้านนี้เลยครับบวมมามากเลยแปลกเป็นอะไรก็เลยได้ไปหาหมอที่ที่ทำงานเขาจะมีสนัานแพทย์ใช่ไหมไปตรวจโอ้โหยูริกขึ้นมาเกินต้องไม่รู้เท่าไหร่เลยเขาบอกเริ่มเป็นเกาแล้วผมงงมากเลยอ่ะเอาคุณหมอบอกเป็นเกาครับผมยูริกสูงมาก พอให้ยามาทานมันก็หายไงฮะมันไม่ปวดมันไม่เจ็บอะไรเงี้ยก็ใช้อยู่แค่นี้ก็แต่จริงๆก็คือออกกําลังกายก็ยังออกกําลังได้กินยาก็ก็หายแต่แต่ออกตอนหลังนี่ก็ลดลงแล้วครับมันมีความกังวลอะไรไหมฮะมันคือมันจะตึงอะ มันจะตึงมากเลยตรงน่องเนี่ยคือคนเป็นนักกีฬาพอมันไม่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะรู้สึกหงดหงิดใช่ไหมใช่อรเอ๊ะจะทำยังไงทำไมมันไม่กลับมาปกติใช่ใช่เลยเราคิดว่าเรา25ตลอดใช่ไหมคิดว่าอย่างนั้นตลอดนะเพราะเล่นอย่างนั้นมาตลอดเลยแล้วแล้วอะไรถึงถึงรู้สึกว่าเอ๊ะจะต้องหาตัวช่วยอื่นๆนะเพื่อนมีเพื่อนอยู่คนเขากรทานบิมเนี่ยมาเป็นปีละอืมเขาก็บอกตลอดนะ เอาลองอันนี้ไปทานสิเราก็ยังไม่เชื่อเพราะว่ามียาฟรีกินอยู่อ่ะก็เลยไม่เชื่อคนไทยเป็นอย่างนี้ <c oughs> ชอบของฟรีครับ <c oughs> ผมกูหมอระดับโรงพยาบาลใหญ่โตมโหาหัวน,น่นอนคือยังไม่เชื่อฮะจนเจ็ดเดือนกว่าเขากินไปเขาบอกทดลองบิมดูสิอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทดลองเลยชุดใหญ่เลยว่างั้นเถอะสั่งบิมกล่องใหญ่เลย แล้วก็สีชมพูอะไรสั่งเป็นชุดไปเลยอ่ะเริ่มลุยเลยนะครับกลับไปก็สามเม็ดก่อนเลยสีชมพูสามเม็ดแล้วก็น้าบางคุดด้วยตอนเช้าตอนเย็นควบคู่กันไปเลยทุกวันนี้ยังยังบิ่มเม็ดเดียวเองเหลือเม็ดเดียวครับเพราะว่าทันไม่ลดเร็วจังเลยเขากลัว เพราะตอนนี้มันไม่มีอาการอะไรแล้วไงะแล้วตอนนี้ผมยังเล่นกีฬาได้เต็มที่เลยยังตีได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับผมขอบคุณมากครับคุณเชนครับขอบคุณครับ